หนึ่งในแข้งที่มีกระแสข่าวย้ายทีมทุกปีประกาศชัดขออยู่รับใช้เลสเตอร์ตลอดไป นักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวว่าทีมอื่นในลีกสนใจอยู่เกือบทุกปีได้ออกมายืนยันว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปจนกว่าจะเลิกเล่นฟุตบอล เจมี่วาร์ดี้ดาวยิงตัวเก่งของเลสเตอร์ได้ออกมาสัมภาษณ์เปิดเผยว่าแม้เขาจะถูกหลายสโมสรพยายามดึงตัวไปตั้งแต่แจ้งเกิดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แต่เขายืนยันว่าจะขออยู่รับใช้เลสเตอร์จนกว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ โดยเจ้าตัวไปออกรายการในอังกฤษก่อนถูกพิธีกรรายการดังกล่าวถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลหรือคุณจะอยู่กับเลสเตอร์จนเลิกเล่นก่อนวาร์ดี้จะตอบว่าผมไม่ไปไหนแน่นอนผมจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะเลิกเล่น ขณะเดียวกันเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่า เวลาที่วาร์ดี้ลงสนามมันทำให้ผมเพลิดเพลินมากๆเขาดูเหมือนจะอายุมากขึ้นทุกปีแต่เขายังมีพละกำลังที่ดีและยังฟิตอยู่เสมอเขาคือฝันร้ายของกองหลังฝ่ายตรงข้าม สำหรับวาร์ดี้ย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ในปี สองพันสิบสอง ก่อนจะขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากจะพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแล้วยังสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ในปี สองพันสิบหก แชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันยี่สิบ และคอมมูนิตี้ชิลด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมตลอด เก้า ฤดูกาลที่ผ่านมาซัดไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ประตูกับอีก เจ็ดสิบแปด แอสซิสต์ เลสเตอร์ซิตี้จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งที่ หก ในประวัติศาสตร์สโมสร โดยปีนี้เลสเตอร์ได้สิทธิ์ลงเล่นรายการยูโรปาลีกหลังคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและคว้าอันดับ ห้า ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วและนับเป็นการลงเล่นรายการดังกล่าว สอง ปีติดต่อกัน โดยในฤดูก่อนหน้านั้นเลสเตอร์ถูกจับมาอยู่กลุ่มเดียวกับบราก้า เอ อี เค เอเทน และซอยาก่อนผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแต่ตกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายซึ่งทีมของร็อดเจอร์มุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมในซีซั่นนี้ ทั้งนี้การจับสลากรอบแบ่งกลุ่มจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาโดยแฟนๆสามารถติดตามการถ่ายทอดสดพิธีการจับสลากได้ผ่านทางช่องทาง Facebook และ Twitter ได้ที่ แอล ซี เอฟ ซี ได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ผลการจับสลากฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง รอบ สาม เลสเตอร์ซิตี้จะออกไปเยือนมิลวอลทีมจากศึกแชมเปี้ยนชิพที่สนามเดอะเดน เลสเตอร์คว้าแชมป์รายการนี้มาแล้ว สาม สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปี สองพัน และได้สิทธิ์ออกสตาร์ทการแข่งขันในรอบที่ สาม เพราะเป็นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปโดยโปรแกรมในรอบนี้จะอยู่ในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่ ยี่สิบ กันยายนซึ่งอยู่ระหว่างโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเยือนไบรตันเปิดบ้านพบกับเบอร์สลีย์ การแข่งขันตั้งแต่รอบหนึ่งถึงรอบห้าของรายการนี้หากเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีจะยิงจุดโทษทันที เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงประกาศใช้สนาม King Power Stadium ในการเล่นเกมเหย้าศึกวีเมนซุปเปอร์ลีกฤดูกาลนี้ การย้ายสนามเหย้าของทีมหญิงมาที่ King Power Stadium เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ในการยกระดับฟุตบอลหญิงของสโมสร หลังจากก่อนหน้านี้ได้ย้ายสนามซ้อมมาที่บีเวอร์ไรท์ซึ่งเป็นอดีตสนามซ้อมของทีมชาย ลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนจะลงเล่นนัดแรก พบกับแมนยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยา คุณซูซานเวียน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์กล่าวว่า พวกเราพอใจที่จะประกาศว่า King Power Stadium จะเป็นสนามสำหรับฟุตบอลหญิงในฤดูกาลนี้ สโมสรยังคงมุ่งมั่นจะพัฒนาฟุตบอลหญิงในเลสเตอร์เชียร์และมั่นใจว่านี่จะเป็นก้าวย่างสำคัญในการผจญภัยครั้งนี้ เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเคยลงเล่นในสนามแห่งนี้ในเกมพบกับชาลตันในเกมนัดฉลองแชมป์วีเมนแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว พวกเขาจะมีโอกาสได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เคียงข้างแฟนๆเลสเตอร์ในสนามแห่งนี้ ทั้งนี้กรณีที่ King Power Stadium ติดโปรแกรมทับซ้อนกับทีมชาย ทีมหญิงจะย้ายไปใช้สนามพิลารีสเตเดียมของสโมสรเบอร์ตันอัลเบียนแทน สองนักเตะค่าตัวแพงของสโมสรในพรีเมียร์ลีก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ นักเตะค่าตัวแพงของทีมนี้ก็คือแจ็คกรีลิชกองกลางทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าของสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร เพราะได้ลงทุนจ่ายเงินซื้อมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ถือเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษอีกด้วย ส่วนเชลซีเพิ่งลงทุนคว้าโรเมลูลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมเข้ามาเสริม เป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร โดยจ่ายเงินคว้ามาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่แพงที่สุดของปีศาจแดงแมนยูยังคงเป็นของพอล ป็อกบา เมื่อตอนที่ย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ ด้านหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังคงมีเฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ยึดสถิติเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุด